จิรัง ติฏฐตุ สัทธัมโม โลกัสมิง ขอพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงสถิตมั่นอยู่ในโลกใบนี้ตลอดกาลนาน ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระอุโบสถไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์ในการทำกิจทางพระพุทธศาสนา มีการทำวัตรสวดมนต์ปฏิบัติธรรม และเป็นที่บรรพชาอุปสมบทกุลบุตรกุลธิดา อันจะเป็นส่วนศาสนทายาททางพระพุทธศาสนา ณ วัดวิปัสสนาดงเย็น อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยท่านจะจองเป็นเจ้าภาพ ประตู หน้าต่าง หรือเสาอุโบสถ ฐานพระประธานเป็นต้น หรือจะทำบุญตามแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาก็ได้ ท่านจะทำบุญได้สองวิธี ท่านจะไปทำบุญเอง หรือจะทำบุญฝากโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาบางลำพู บัญชีเลขที่ 114-2 05093-3 ในนามพระมหาบุญช่วยก็ได้ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางลำพู บัญชีเลขที่ 114-2 05093-3 ในนามพระมหาบุญช่วย หรือจะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พระมหาบุญช่วย ปัญญาวชิโร เบอร์โทรศัพท์ 081 259 0043 081 259 0043 เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่จะสอบถามร่วมบุญร่วมกุศลกัน สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสะสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้ ขออนุโมทนา สาธุ